ถ้าคำที่เปลี่ยนชีวิตนะครับคำว่าลูกครับ คือคำนี้เป็นคำที่แบบ สามารถเปลี่ยนชีวิตผมได้จากอิเหละเขขาจากไม่ดูแลตัวเองจากไม่ค่อยใส่ใจอะไร ลูกนี่คือเปลี่ยนชีวิตเลย จากครั้งที่ไม่เคยมีลูกเนี่ยพอมีคำว่าลูกมีลูกเข้ามาในชีวิตมันก็จะมีคำนี้อยู่ในหัวตลอดเดี๋ยวลูกต้องกินอะไรเดี๋ยวลูกต้องอยู่ยังไงเดี๋ยวลูกต้องโตขึ้นไปเป็นยังไงยังไงต่อมีอะไรเดี๋ยวฝนจะตกจะออกไปได้ไหมพายุจะเข้าต้องเตรียมข้าวเตรียมของอะไรไว้บ้างโควิดมาอย่างเงี้ยเราต้องการตัวเองออกมายังไงไหมเพราะว่าเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็ทุกอย่างที่ทำเนี่ยจากที่เคยอุดมการณ์เยอะๆนะฮะแบบเฮ้ยไปทำนู่นทำนี่ไม่หวังเงินไม่หวังอะไรทั้งนั้นพอเรามีลูกในขณะที่เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์เขายังไม่มีเขายังโสดกันเนี่ยเขาก็ยังเฮฮากันได้เป็นปกติเราก็ต้องบอกเขาว่าพี่ครับ พี่ต้องมีลูก แล้วพี่จะเข้าใจครับพี่คือไม่งั้นก็ไปถามแม่หรือพ่อพี่ก็ได้ครับ ว่าเขาทิ้งอะไรไปบ้างที่จะดูแลพี่จนโตมาขนาดนี้เราก็ต้องคิดหมดเลยคือทุกอย่างคิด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 แต่เป้าหมายเดียวคือคำว่าลูกครับ
เพราะคำบางคำจุดพลังให้กับชีวิตได้ ร่วมค้นหา1คำเปลี่ยนชีวิตที่ www.vipa.me.